แก้วมังกรยอดวิตามิน
แก้วมังกรละไม้จากฟ้า
แก้วมังกร Dragon Fruit หรือ Pitaya เป็นผลไม้ที่มีรสหวานฉ่ำกรอบนิดๆ และมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย ดังนี้ครับ ประโยชน์ของแก้วมังกร หนึ่ง ช่วยต้านอนุมูลอิสระ อุดมด้วย Vit ta min C เบตาไซยานิน และฟลาโวนอยด์ ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ และชะลอวัย สอง เสริมภูมิคุ้มกัน วิตามินซี และแร่ธาตุต่างๆ เช่น ธาตุเหล็ก และสังกะสี ช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้น สาม ช่วยควบคุมน้ำหนัก พลังงานต่ำ ไขมันน้อย แต่ไฟเบอร์สูง ทำให้อิ่มนาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก สี่ ดูแลระบบขับถ่าย ไฟเบอร์สูง ช่วยป้องกันท้องผูก และบำรุงลำไส้ให้ทำงานได้ดี ห้า ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และเบาหวาน สารต้านอนุมูลอิสระ และควบคุมน้ำตาลในเลือด หก บำรุงผิวพรรณ วิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวสดใส ลดสิว และซ่อมแซมเซลล์ผิว เจ็ด บำรุงเลือดและกระดูก มีธาตุเหล็ก ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง และมีแคลเซียม ฟอสฟอรัส ที่ช่วยเสริมสร้างกระดูก และฟัน แปด ช่วยให้ร่างกายสดชื่น เนื้อแก้วมังกรมีน้ำมาก ทำให้ร่างกายไม่ขาดน้ำ โดยเฉพาะในวันที่อากาศร้อน โดยทั่วไป แก้วมังกรเนื้อแดง จะมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าแบบเนื้อขาว แต่ทั้งสองชนิดก็มีประโยชน์ใกล้เคียงกัน
ยอดวิตามิน เสริมพลังให้ชีวิตทุกวันไป หวานละมุนอร่อยถูกใจ ของดีใกล้ตัวเราเอง แก้วมังกรละไม้จากฟ้า สีงามตารสชื่นใจ วิตามินเต็มเปี่ยมกาย สดใสได้ทั้งเช้าเย็น ไฟเบอร์ช่วยระบบขับถ่าย บำรุงกายให้แข็งแรง กินทุกวันสุขภาพดี มีพลังชีวิตสดใส มีพลังชีวิตสดใส